พ่อจะทิ้งหนูไปเหรอ
ลูกมาได้ยังไง เดี๋ยวนะทำไมคุณถึงพาลูกๆมาที่นี่ตอนดึกขนาดนี้
คุณไม่อยากให้ฉันมาดูบ้านใหม่ของคุณหรือไง การที่เป็นเมียเศรษฐีก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ คุณยังต้องคุกเข่าเช็ดพื้นด้วยตัวเอง ไปเอาน้ำร้อนมาให้ฉันแก้วหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวฉันจะบอกนะ นี่คือภรรยาของฉันไม่ใช่แม่บ้าน จะดื่มน้ำก็ไปเทเอาเอง
ทำไมเธอหน้าตาเหมือนแม่บ้านแต่งตัวก็เหมือนแม่บ้าน งานที่เธอทำก็เป็นงานแม่บ้านด้วย ไม่ใช่แม่บ้านแล้วจะเป็นอะไร
ออกไปซะ ที่นี่ไม่ต้อนรับคุณ อย่ามารบกวนชีวิตของฉันอีก
ทำไม เธอดีกว่าฉันตรงไหน
เธอดีกว่าคุณในทุกด้าน คุณจะแกล้งผมได้ แต่แกล้งเมียผมผมไม่ยอมแน่ อีกอย่างเมียฉันก็แค่ไม่มีเวลาแต่งตัวเอง ถ้าเธอแต่งตัวเสร็จ สวยกว่าคุณ100 เท่า
แล้วคุณก็ให้เธอแต่งตัวดีๆ สิ ให้ฉันดูหน่อย
โอเครอดูนะ เมียจ๋านี่คือของขวัญที่ผมเตรียมไว้ให้คุณ เดี๋ยวเอาไปใส่ และเซรั่มด้วยคุณเอาไปลองเลย
ขอบคุณที่รักมาก
นี่คือเซรั่มโสมที่ขาดสต็อกในเกาหลีมาได้2 เดือนแล้ว คอเป็นแบบนี้ใช้อันนี้ ตาเป็นแบบนี้ใช้อันนี้ มุมปากเป็นแบบนี้ใช้อันนี้ หน้าผากเป็นแบบนี้ใช้อันนี้ด้วย นั่นคือเจ้าตัวนี้เอง ไม่ต้องผสมหรือปรุง ใช้โดยตรงหลังล้างหน้า ไม่ซื้อลิปสติกได้ แต่ตัวนี้สาววัย30ต้องมีนะ
ผู้หญิงไม่อยากแก่เร็ว ใช้น้ำมัน2หยดทุกวัน2หยดนี้ไม่ใช่น้ำมันธรรมดา ใช้1ครั้งหลังล้างหน้าตอนเย็น เมื่อตื่นนอนตอนเช้าผิวรอบดวงตาจะเรียบเนียนกระจ่างใส โดยเฉพาะผู้ที่มีผิวแห้งและมีริ้วรอยบนใบหน้า ผลจะดีกว่า ใช้1ครั้งทุกคืน บำรุงผิวให้ดี ราคาถูกและใช้งานง่าย
แม่สามีของฉันอายุ 60 ปี หน้ายังเต็มไปด้วยคอลลาเจน หลังจากใช้ไป2 ขวด ขอให้ฉันซื้อให้อีก ตอนแรกนึกว่าของปลอม ฉันไม่คิดเลยผลจะดีขนาดนี้ ดูแม่สามีของฉันสิ ดูสิว่าผิวของเธอดีขนาดไหน
คุณใช้อะไร เป็นไปได้อย่างไร
ดูให้ชัดอย่าซื้อผิด ซึ่งเป็นวัตถุดิบคอลลาเจนบริสุทธิ์ มีรอยย่นตรงไหนมีริ้วรอยตรงไหน เพียงแค่ทาโดยตรง ไม่ว่าคุณจะอายุ 30 40 50 60 ปี รีบไปลองดูสิ
เจ้าตัวนี้ ผมให้ภรรยาใช้เป็นเวลา3 เดือน ฉันเสียใจจริงๆ ฉันเสียใจว่าทำไมฉันไม่ซื้อเร็วกว่านี้ เพื่อนบ้านของฉันคิดว่าฉันมีภรรยาใหม่ ออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับริ้วรอย ริ้วรอยอยู่ที่ไหน ก็ทาที่นั่น ทำให้ผิวของคุณนุ่มและเรียบเนียน
สิ่งนี้เป็นขวัญใจของผู้หญิง ไม่ใช่ว่าคุณไม่สามารถจ่ายได้ แต่หาซื้อคอลลาเจนแท้แบบนี้ยาก ประกอบด้วยโสมอายุ 5 ปีจากธรรมชาติจากภูเขาโดยเฉพาะ ไม่ว่าคุณจะอายุ 30 40 50 60 ปี มันสามารถช่วยคุณได้ ใช้ในวันที่รับของ เห็นผลในวันเดียวกัน ถ้าไม่ได้ผลกรุณาบอก 100 คน ไม่ว่าจะมีริ้วรอยกี่ปีก็ตาม ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม ตราบใดที่ยังเป็นปัญหาริ้วรอย มันสามารถช่วยแก้ได้ มันอ่อนโยนกว่าเซรั่มที่ซื้อจากร้านค้า เป็นเทคโนโลยีการทำให้บริสุทธิ์ผลิตภัณฑ์หมัก ส่วนผสมต่อต้านริ้วรอยล้ำค่าสกัดจากโสม มีความบริสุทธิ์สูง และเพิ่มโสมทั้งแท่ง การต่อต้านริ้วรอยและการกำจัดริ้วรอยมีประสิทธิภาพอย่างยิ่ง ตอนนี้ส่งตรงจากผู้ผลิต ให้คุณได้สัมผัสสินค้าของแท้ในราคาถูก ฮ่าฮ่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่คุณใช้ไป ล้วนเป็นการลงทุนเพื่อความสวยงาม